หายหาย สวัสดี สวัสดี ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชม ลูกเพจ ลูกช่องที่เคารพ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับช่อง Niyari แลฝันหวานกับรายการเล่าให้ฟังแลฝันหวานช่วงนิยายสีชมพู ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีฝ่า แต่ก่อนอื่น ที่จะไม่ให้ทุกคนลืมเลยก็คือ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของ Niyari ด้วยนะคะ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเข้าเรื่องเลยนะเนาะ กับเรื่องที่มีชื่อว่า
The Challenger Gang สูตรรักจับหัวใจคุณชายเย็นชา ตอนที่สิบสี่ นายังออกมาจากบ้านตระกูลปาร์คแล้ว ก็กลับมาอยู่บ้าน และก็ทำงานที่ร้านเค้กของตัวเองตามเดิม แต่ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือ เธอคิดถึงจูบแรกที่นายผีดิบนั่นปล้นเอาไปอยู่บ่อยๆ First Kiss ที่ทำให้หัวใจของเธอหวั่นไหวอย่างบอกไม่ถูก นายัง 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 ฮะ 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 ว่าไงโซริม โซริมเรียกเธออยู่หลายครั้งแต่นายังก็ไม่ได้ยิน เป็นอะไร นายัง เธอดูเหม่อลอยพิกลพิกลนะ โซริมเดินเข้ามาหา นายังถึงรู้ตัว เออ อ๋อ เปล่านี่ ฉันไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้เป็นอะไรได้ยังไง แกยืนใจลอยไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย ลูกค้ายืนรอจ่ายตังกับแกนานแล้วนะ นายังหันไปมองลูกค้า มันก็จริงอย่างที่โซริมพูด อ๋อ ขอโทษค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ นายัง เอ่ยขอโทษลูกค้า รีบคิดเงินค่าเค้กให้รวดเร็วที่สุด แก แกไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า ดูเหม่อๆนะ เปล่า ฉันเปล่านะ ฉันสบายดี ไม่ได้เป็นอะไรเลย นายังทำเป็นยิ้มเอาใจ ฉันคิดว่าแกเปลี่ยนไปนะนายัง โซริมจับผิด เปลี่ยน เปลี่ยนไปยังไง ฉันก็เหมือนเดิมนี่ นายังหลบตา ตั้งแต่แกออกจากบ้านตระกูลปาร์คมา แกดูใจลอยแปลกๆนะ เหมือนแกมีเรื่องต้องให้คิด ถามจริงเถอะแก เป็นอะไรมากปะเนี่ย หรือว่าแก๊งบ้านั่นมาทำอะไรแกอีก โซริมคาดคั้น ทำอะไร ไม่ทำอะไรนี่ นายังเฉยเฉย นายัง ฉันไม่ได้เพิ่งรู้จักแกนะ แกมีเรื่องอะไรในใจ หรือที่ฉันไม่รู้ บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น โซริมลุกหนัก นายังเหมือนโดนคาถางะจังงัง พูดไม่ออกบอกไม่ถูกน้ำท่วมปาก ไม่มีอะไรจริงๆแก แกนี่ก็บ้าจริง คนไม่มีอะไรจะบังคับให้มี แปลกคนจริงๆเลยแกอะ นายยังกบเกลื่อน ไม่มี ไม่มีแน่นะ จริง ไม่มี นายยังทำเสียงเข้ม อย่านะ อย่าให้รู้นะว่ามีอะไร ไม่อย่างนั้นล่ะ <laughs> โซริมทำเสียงขู่ แต่ปากกลับยิ้ม ไม่มีหรอกนะ ไปเถอะไป ไปดูแลลูกค้าไป นายยังออกปากไร่ โตริมกำลังจะเดินไป แต่ก็เหมือนคิดอะไรออกแล้วหันกลับมาถาม นายยัง อะไร นายยังตกใจ ยายบ้องโซริมอยู่ดีๆก็เรียกซะเสียงดัง แกบอกเรื่องนั้นกับแม่แกหรือยัง โซริมหมายถึงเรื่องเทรนเนอร์ ยังเลย ฉันยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ฉันกะว่าจะรับเงินงวดสุดท้ายออกมาแล้วค่อยบอกน่ะ ตอนนั้นแม่คงทำใจได้ เพราะเงินเข้ามาสำรองจ่ายแล้วอ่ะ มันโอเคที่สุดไง นายยังหนักใจ อืม เหรอ แล้วถ้าแม่แกไปโรงเรียนแล้วเขารู้ล่ะ แกจะทำยังไง โซริมสมมุติ ไม่หรอก แม่เพิ่งออกจากโรงพยาบาล ยังไม่ไปไหนหรอกนะ นายยังเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้น แต่ทว่ามันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่นายยังคิด เธอเชื่อได้ผิดพลาดมาก เพราะตอนนี้หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาล และตั้งตัวได้ คุณคิมก็ขับรถมาที่โรงเรียนของเธอทันที คุณคิม คุณคิมคะ คุณคิม พวกสาวๆ ลูกน้องของเธอดีใจที่เธอกลับมาทำงานได้สักที เป็นยังไงบ้างจ๊ะสาวๆ ฉันไม่อยู่เกิดเรื่องวุ่นวายอะไรขึ้นบ้างหรือเปล่า คุณคิมถามลูกน้อง เดินไปนั่งที่โซฟาหนานุ่ม ก็นอกจากเรื่องเทรนเนอร์คนใหม่ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะค่ะ ลูกน้องของเธอตอบตรงไปตรงมา เทรนเนอร์คนใหม่ ทำไมเหรอ มีเรื่องอะไร แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนล่ะ ฉันจะได้เข้ามาขอบคุณเขาสักหน่อยน่ะ คุณคิมถามถึงเทรนเนอร์ตัวแสบ ขอบคุณ ขอบคุณทำไมคะคุณคิม เทรนเนอร์บ้านั่นมันหอบเงินหนีไปอยู่อเมริกาตั้งนานแล้วค่ะ ตั้งแต่ได้เงินค่าจ้างเลยมั้งคะ ลูกน้องของคุณคิมรายงาน อะ อะไรนะ เธอพูดใหม่อีกทีสิ คุณคิมไม่แน่ใจกับสิ่งที่ได้ยิน หนูบอกว่าเทรนเนอร์คนใหม่ที่คุณคิมจ้างมานะคะ เขาหอบเงินหนีไปอยู่เมืองนอกตั้งนานแล้วค่ะ ลูกน้องย้ำ หนีไปเมืองนอกตั้งนานแล้ว แล้วใครไปเทมมารยาทให้คุณชายป้ากัน ตอบฉันมาสิ คุณคิมถามต่อทันที ก็คุณนายังไงคะ เธอไปเทมมารยาทแทนคุณคิมอยู่เป็นเดือนนู่นแน่ คุณนายังนี่เก่งจริงๆเลยนะคะ ลูกน้องของคุณคิม เอ่ยชมปากเปาะ หมายความว่า คุณคิมปฏิปต่อเรื่องราวทั้งหมด นี่ก็เท่ากับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา นายยังไปทำหน้าที่ทุกอย่างแทนเธอ โดยปิดปากไม่ พูด ถึงเรื่องที่เทรนเนอร์บ้านั่นเชิดเงินหนีไป ลูกนะลูก ทำไมถึงไม่ยอมบอกแม่เลยสักคำ แก้ปัญหาเองแบบนี้ ทำไมอยู่เป็นเดือนๆ นายังนะนายัง ณ บ้านตระกูลปาร์ค ก่อนวันที่เธอจะย้ายออก คุณนายปาร์คเรียกนายังเข้าไปพบเพื่อเคลียร์เรื่องเงินงวดสุดท้าย วันนี้เธอจึงกลับมาที่บ้านตระกูลปาร์คอย่าง กล้ากลัวๆเพราะไม่อยากจะเจอนายผีดิบนั่นอีก นั่งสิ คุณนายปาร์คบอก เมื่อนายยังเข้ามาในห้องทำงานของเธอ เธอเดินไปนั่งอย่างว่าง่าย อยากให้ทุกอย่างมันจบผ่านไปไวๆ เธอทำงานได้ดีมากนะ คุณนายปาร์คชม ค่ะ เธอตอบเสียงเบา ตอนนี้เท่ากับว่างานของเธอเสร็จแล้วนะ วันนี้ฉันก็เลยเรียกเธอมาเพื่อรับเงินงวดสุดท้าย คุณนายปาร์คยื่นเช็ค ที่เตรียมไว้ให้เธอ จากนี้ถือว่าเธอและตระกูลของฉันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน เจ้าแม่ปาร์คลอบมองปฏิกิริยาของนายัง ค่ะ นายังพยักหน้ารับ ดี จากนี้และตลอดไป อย่ากลับมาที่นี่อีก แล้วก็ห้ามไปยุ่งกับชีวิตของฮุนซูล่ะ ออกไปจากชีวิตพวกเราแล้ว ก็ไปให้มันพ้นๆด้วยนะ นายยังถึงกับสะอึกกับคำพูดของคุณนายปาร์ค แต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากพยักหน้ารับอย่างเดียว จำคำฉันไว้นะนายยัง อย่าเข้ามาวุ่นวายอะไรกับฮุนซูอีก ไม่อย่างนั้นเธอและทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเธอได้เดือดร้อนแน่ๆ คุณนายปาร์คขู่ทิ้งท้าย นายยังเข้าใจทุกอย่าง มันเป็นเรื่องธรรมดาของตระกูลที่สูงส่ง อย่างตระกูลปาร์คคงไม่อยากให้ลูกชายมาคบ ค้าสมาคมอะไรกับเธอสักเท่าไหร่ ฐานะมันต่างกันอย่างชัดเจน เมื่อนายยังรับเช็คเสร็จแล้วก็ตรงดิ่งกลับบ้านทันที เธอเดินเอาเงินไปให้แม่ แม่จะได้ดีใจที่ทุกอย่างมันได้จบสิ้นลงสักที ณ บ้าน คุณคิม แม่มานั่งทำอะไรตรงนี้คะ นายังถามเมื่อเห็นแม่นั่งอยู่ที่มุมหนึ่งของบ้าน หลังจากที่เธอเดินเข้าบ้านมา หนูไปไหนมาลูก คุณคิมไม่ตอบ แต่กลับยิงคำถามสวนกลับไปทันที นายังเดินมานั่งข้างๆแม่ ไปรับเช็คงวดสุดท้ายค่ะแม่ นายังล้วงกระเป๋าหยิบเช็คขึ้นมาให้แม่ได้เห็น ทำไมหนูไม่บอกแม่ หนูแค่ไปรับเช็คเองมันไม่สำคัญอะไรนี่คะ หนูไปเองก็ได้ นายยังเข้าใจผิด นึกว่าแม่พูดถึงเรื่องเช็ค แม่หมายความว่าทำไมหนูไม่บอกแม่เรื่องเทรนเนอร์ที่หอบเงินหนีไปเมืองนอกแล้ว คุณคิมต่อว่าลูกสาว ปิดบังเรื่องนี้กับเธอ นายยังอ้าปากหวอ ไม่คิดว่าแม่จะรู้เรื่องนี้ซะแล้ว เออ แม่รู้ได้ยังไงคะ นายยังเสียงอ่อย วันนี้แม่ไปที่โรงเรียนมา พนักงานเล่าให้แม่ฟังทุกอย่างแล้ว เทรนเนอร์ที่แม่จ้างมามันหอบเงินหนีไปแล้ว แต่แม่ไม่เข้าใจว่าทำไมหนูไม่บอกแม่ เออ หนูขอโทษนะคะแม่ หนูเห็นว่าแม่ไม่สบายอยู่ หนูไม่อยากเอาเรื่องไร้สาระไปให้แม่ปวดหัวนะคะ นายยังสำนึกผิด มันไม่ใช่เรื่องไร้สาระเลยนะลูก เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะ ถ้าลูกทำทุกอย่างผิดพลาด มันจะแย่เอานะรู้ไหม แต่มันไม่มีอะไรผิดพลาดนี่คะแม่ หนูทำงานนี้สำเร็จแล้ว และหนูก็เอาตังค์มาให้แม่แล้วไงคะ คุณคิมถอนหายใจ มันก็จริงอย่างที่นายยังพูด เธอไม่มีสิทธิ์ไปโกรธอะไรลูกสาวด้วยซ้ำ เธอต้องขอบคุณนายยังตั้งหากที่อุตส่าห์แก้ไขปัญหาให้ แม่ไม่ได้ว่าอะไรหนูนะ แต่แม่อยากให้หนูบอกแม่บ้าง เราสองคนไม่มีใครแล้วนะลูก มีเรื่องอะไรเราสองคนก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหาสิ หนูเป็นห่วงแม่นี่คะ ก็เลยไม่ได้บอก นายยังขยับเข้าไปกอดเอวแม่ แต่ที่หนูทำแบบนี้ แม่จะเป็นห่วงหนูมากกว่ารู้ไหม ค่ะ ต่อไปหนูจะไม่ทำอีกแล้ว นายยังรับคำ คุณคิมกอดลูกสาวไว้แน่น ขอบใจมากนะลูกที่ทำให้ทุกอย่าง ผ่านไปด้วยดีเพื่อแม่ หนูเป็นเด็กดีจริงๆ คุณคิมพึมพำในใจ ณ สนามบินประจำชาติ คนของตระกูลฮานเดินทางมารับคุณหนูฮานตามคำสั่งของประธานฮาน ตามหมายกำหนดกลับถึงเกาหลีของคุณหนู ยูอิน ต้องรีบกระเสือกกระสนนั่งรถจากบ้านเช่าริมทะเลมาถึงสนามบินในเวลาที่กำหนด ไม่อย่างนั้นได้มีหวังโดนจับได้แน่ๆว่าเธอมาถึงเกาหลีนานแล้ว แต่พอมาถึงสนามบิน เธอก็ต้องรีบหลบทันทีเมื่อคนตระกูลฮานยืนรอตั้งแต่หน้าประตูทางเข้า คุณหนูครับ เสียงของคนในตระกูลฮาน ทักเธอ ยูอินพยายามหลบแต่มันก็ไม่ทันแล้ว เออ ว่าไง เธอเชิดหน้าเป็นนางพญา แตกต่างจากตอนที่เข้ามาริบรับ ทำไมคุณหนูมาอยู่ตรงนี้ล่ะครับ ลูกสมุนสงสัย เพราะคุณหนูน่าจะเดินออกมาจากประตูผู้โดยสาร ขาเข้ามากกว่าทางเข้าสนามบิน เออ ฉันมาถึงตั้งนานแล้ว แต่พวกนายไม่มารับฉันสักที นี่ถ้าช้ากว่านี้อีกนิด ฉันจะเรียกรถกลับบ้านเองแล้วนะ ยูอินทำโมโหกบเกลื่อน เออ พวกเราต้องขอโทษคุณหนูด้วยนะครับ ลูกสมุนของเธอได้งานไปให้คนอื่นรับรู้ว่าเจอเธอแล้ว ทั้งหมดจึงออกมารวมตัวกันตรงที่เธอยืนอยู่ จะมาทำไมให้เยอะแยะล่ะเนี่ย เฮ้ย อารมณ์เสีย อ้าว แล้วคุณพ่อล่ะ ยูอินแปลกใจเมื่อเห็นทุกคนมารวมกันแต่กลับไม่เจอพ่อของตน การกลับมาของลูกสาวสุดที่รักประธานฮานไม่น่าจะพลาดได้ คุณท่านบินไปอังกฤษเมื่อวานนี้ครับ ก็เลยไม่ได้มารับคุณหนูด้วยตัวเอง ลูกสมุนรายงาน ฮะ พ่อไปอังกฤษ แล้วทำไมไม่มีใครบอกฉันเลย ยูอินโวยวาย ก็คุณท่านกลัวว่าถ้าคุณหนูรู้ว่าคุณพ่อไม่อยู่ คุณหนูจะไม่ยอมกลับมาไงครับ และคุณท่านก็ยังกำชับอีกว่าให้คุณหนูไปทานข้าวกับลูกชายตระกูลปาร์คด้วยนะครับ ยูอินรู้ เพราะเรื่องนี้พ่อของเธอเกริ่นให้ฟังตั้งนานแล้ว กับเรื่องไปกินข้าวกับคุณชายบ้าอะไรนั่น อย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้เลย ฉันอยากกลับบ้าน ยูอินตัดบท แต่คุณหนูต้องทำตามคำสั่งคุณพ่อนะครับ ลูกสมุนคนสนิทของพ่อทำตามคำสั่งของประธานฮานได้ดีเยี่ยม แถมยังทำดีจนเกินคาดซะด้วย รู้นะ ไม่ต้องมาสั่ง ฮะ ไม่ต้องกลัวหรอก รับรองว่าฉันทำทุกอย่างตามที่พ่อต้องการแน่ ยูอินรำคาญ เธอจ้ำพรวดพลาดเดินไปไม่รอลูกสมุน โอ๊ย ยูอินไม่ทันระวังเดินชนผู้หญิงคนหนึ่งเข้าอย่างจัง ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ยูอินรีบเก็บข้าวของที่หล่อนกระชนกระจัดกระจายไว้คืนให้เจ้าของ เดินยังไงไม่ดูตาม้าตาเรือเลยยะ เยปากแดงแต่งตัวสเปรี้ยวจี๊ด เดินชนกับเธอขึ้นเสียงแวดแวด ลูกสมุนยูอินวิ่งเข้ามาประกบทันที เกิดอะไรขึ้นครับคุณหนู ไม่มีอะไร ฉันแค่เดินชนคุณผู้หญิงคนนี้เขา นายช่วยเคลียร์หน่อย แล้วกันนะ ว่าเขาจะเอายังไง ครับ ลูกสมุนรับคำจากเธอ อ้อ อย่าลืมขอเบอร์เขาให้ฉันด้วยนะ ยูอินสั่งก่อนจะเดินนำลูกสมุนคนอื่นไปขึ้นรถที่จอดอยู่หน้าประตูทางออก พอเข้ามานั่งในรถยูอินก็ยิ้มกว้าง เธอกำลังคิดอะไรสนุกสนุกออกแล้ว อยากจะนัดบอร์ดให้ฉันนักใช่ไหม ได้ รับรองว่านายได้บอร์ดสมใจแน่ คุณชายปาร์ค ยูอินยิ้มเจ้าเล่ห์ มีแผนร้ายในหัว งานนี้เธอจะเล่นงานให้ถึงที่สุดให้สะดุ้ง จนถึงตับไตไส้พุงทุกคนไปเลย จะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายกับเธออีก ทันทีที่ได้เบอร์จากลูกสมุน ฮันยูอินจึงจัดการโทรหาผู้หญิงคนนั้นทันที เธอคิดจะหาเรื่องแก้เผ็ดพ่อของเธอและคนตระกูลปาร์คที่เจ้ากีเจ้าการจับคู่ให้เธอดีนัก ฮัลโหล เสียงเล็กแหลมของยายปากแดงดังตามสายขึ้นมา สวัสดี ฉันชื่อฮานยูอิน ผู้หญิงที่เดินชนเธอที่สนามบินเมื่อตอนบ่ายวันนี้น่ะ ยูอินแนะนำตัว อ๋อ มีอะไรเหรอคะ คุณหนูฮาน ถ้าเรื่องค่าเสียหายนะลูกน้องคุณน่ะ เคลียร์ให้ฉันหมดแล้วนะ เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ปลายสายตอบเสียงเรียบ เธออยากได้ค่าเสียหายมากกว่านี้หรือเปล่าล่ะ ยูอินเสนอทันที เพราะดูท่าทางจากผู้หญิงคนนี้แล้วคงใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่เบา เดาจากเสื้อผ้าหน้าผมและกลิ่นน้ำหอมของเธอ หมายความว่ายังไงคะ ปลายสายสนใจ ฉันมีงานให้เธอทำ งานสบายๆง่ายๆและเงินดี เธอสนไหม ยูอินเอาเงินมาล่อ ฉันไม่ขายตัวหรอกนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันไม่ได้หมายว่าให้เธอมาขายตัวซะหน่อย แต่อยากจะให้เธอช่วยอะไรฉันหน่อยก็แค่นั้น มีค่าตอบแทนให้เธอนะ ช่วยอะไรคะ เดี๋ยวสิ อย่าเพิ่งใจร้อน ฉันว่าเรามาหาทางเจอกันหน่อยดีกว่าไหม ฉันอยากจะตกลงกับเธอแบบส่วนตัวส่วนตัวน่ะ ยูอินเสนอ เจอที่ไหนเมื่อไหร่ล่ะคะ พรุ่งนี้ ยูอินจัดการแนะนำสถานที่และกับเวลานัดหมายให้กับยายปากแดง ก่อนจะยิ้มเจ้าเล่ห์ เดี๋ยวเธอจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย โดยไม่มีที่ติเลย ฮ่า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  ณที่นัดหมาย ถึงเวลานัดหมายฮันยูอินออกมาพบกับยายปากแดง ที่แต่งตัวเปรี้ยวซ่าที่สวนสาธารณะตามที่นัดเอาไว้ ยายนั่นมานั่งรออยู่ก่อนแล้ว และเมื่อเห็นยูอินเดินมา ยายปากแดงจึงลุกขึ้น ทักทายเธอ คุณหนูฮาน สวัสดีค่ะ ยายปากแดงทักทายเธอ ยูอินพยักหน้ารับ แล้วเธอล่ะชื่ออะไร แม้จะติดต่อนัดหมายโดยการได้เบอร์ แต่ยูอินก็ไม่ได้ถามว่ายายปากแดงนั้นชื่ออะไรตั้งแต่แรก ฉันชื่อมีรี ยายปากแดงตอบ แล้วก็เชิดหน้าหยิ่งตามนิสัย โอเค มีรี ฉันขอเข้าประเด็นเลยนะ ไม่อยากอ้อมค้อมน่ะ ยูอินไม่อยากจะเสียเวลาไปมากกว่านี้แล้ว ได้ค่ะ ฉันมีงานให้เธอทำ โดยให้เธอปลอมตัวเป็นฉันไปกินข้าวกับผู้ชายคนหนึ่ง ยูอินทำเสียงจริงจัง ยายนั่นหน้าตึงขึ้นมาทันที ฉันบอกแล้วไงวะคะ ว่าฉันไม่ขายตัว ไม่ใช่อย่างนั้น ฟังให้ฉันให้จบก่อนสิ ยูอินปฏิเสธพลวัน มันคืออย่างนี้ พ่อของฉันต้องการจับคู่ให้ฉันและคุณชายตระกูลปาร์ค ก็เลยอยากให้ฉันไปกินข้าวหรือออกเดทกับเขาน่ะ แต่ฉันไม่ต้องการนะ เธอเข้าใจฉันใช่ไหม ฉันเลยจะจ้างเธอให้ไปออกเดทแทนฉันไง ยูอินรีบอธิบายเพราะกลัวว่ายายนี่จะไม่ตกลง ทำไมเธอถึงไม่อยากไปออกเดทกับคุณชายตระกูลปาร์คนั่นล่ะ หรือว่าเขาขี้เหร่มากหรอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะเราสองคนไม่เคยเห็นหน้ากัน อ้าว และแบบนี้ฉันจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นคุณชายปาร์ค เรื่องนั้นเธอไม่ต้องห่วงหรอกนะ เดี๋ยวฉันจะจัดการนัดแนะทุกอย่างให้เอง เธอรู้ เท่าที่ฉันรู้ก็พอ ยูอินวางแผน มีรีพยักหน้า แล้วคนอื่นเขาจะไม่สงสัยเหรอคะ ว่าฉันไม่ใช่เธอ อย่างน้อย ก็ครอบครัวของเธอสองถูกไหม เธอถึงต้องเล่นให้เนียนไง เธอสองคนไม่ได้เจอกันเลยแน่นะ ไม่เคยเจอหรอกนะ อืม ถ้าอย่างนั้นก็ง่ายหน่อย แต่แม่ของคุณชายป้าเคยเจอฉันตอนอยู่อเมริกา เพราะฉะนั้นเธออย่าให้เขาเห็นเด็ดขาดเลยนะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ความแตกแน่ แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าใครคือคุณนายปาร์ค ยูอินอธิบายลักษณะเจ้าแม่ปาร์คให้มีรีฟัง ฉันว่าแค่เธอไม่เข้าไปบ้านตระกูลปาร์คทุกอย่างก็จะไม่มีปัญหานะ มีรีพยักหน้าเข้าใจ แล้วถ้าเกิดฉันกับคุณชายปาร์คนั้นชอบกันขึ้นมาจริงๆแล้วก็เธอจะทำยังไงเหรอ มีรีลองเชิง โอ๊ยก็ดีนะสิ เธอสองคนก็แต่งงานไปเลย ฉันจะได้ใช้ชีวิตของฉันอย่างที่ฉันอยากทำ <laughs> ยูอินหัวเราะในใจ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันก็วิเศษไปเลยนะสิมีรี โอเค ฉันตกลงทำงานนี้ให้เธอ yes ขอบคุณมากเลยมีรี นี่คือวันนัดและเวลาสถานที่ที่ฉันนัดให้เธอนะ ยูอินเอาข้อมูลที่ลูกสมุนของเธอเอามาบอกกับมีรี อืม แล้วเรื่องราคาล่ะ งานนี้ค่าตัวของฉันเท่าไหร่หรอ มีรีเข้าประเด็น ยูอินจึงบอกจำนวนเงินไปจำนวนหนึ่ง เธอพยักหน้าพอใจ เอาละทุกอย่างเรียบร้อย อีกสองวัน จะได้เริ่มงานของเธอแล้วนะ จำเอาไว้ละมีรี เธอต้องทำงานนี้ให้เนียนที่สุด อย่าให้ใครจับได้ว่าเธอไม่ใช่ฉัน ยูอินกำชับ เรื่องนั้นไม่มีปัญหาหรอกค่ะ แต่ปัญหาก็คือ เฮ้ นี่เธอยังจะมีปัญหาอะไรอีก ยูอินชักรำคาญกับความเรื่องมากของยิมมีรีนี่ ฮานยูอิน นอกจากชื่อของเธอ ฉันไม่รู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับตัวเธอเลยนะ ถ้าฝ่ายโน้นถามนั่นถามนี่ เธอจะให้ฉันทำยังไง ฉันคิดว่าฝ่ายนู้นเขาคงจะเตรียมตัวหาข้อมูลเธอมาบ้างแล้วเหมือนกันแหละ มีรีรอบคอบ อ๋อ เรื่องนี้นี่เอง เธอไม่ต้องห่วง ฉันเตรียมมาให้แล้ว นี่คือโปรไฟล์ของฉันทั้งหมด ยูอินยื่นเอกสารปึกหนึ่งให้มีรี เธอรับมาดูอย่างคร่าวๆ โอเค และทุกอย่างฉันจะจัดการให้เธอเอง ถ่วงเวลาทางนู้นให้นานที่สุดนะมีรี ขอเวลาให้ฉันได้มีชีวิตยาวนานหน่อยนะ ยูอินมองมีรีด้วยความหวัง ถ้าเงินเธอถึงเรื่องแค่นี้ก็ไม่มีปัญหา ไปก่อนนะ ได้เรื่องยังไงฉันจะโทรไปรายงานเธอ โอเคไหม ว่าแล้วยายมีรีนี่ก็เดินออกจากสวนสาธารณะไป ยูอินยืนยิ้มกว้างอยู่คนเดียว แค่นี้ก็เรียบร้อย หัวเราะในใจอย่างร่าเริงและเบิกบาน